สวัสดีครับผมรุ่งรัตน์ พุ่มพันธุ์ม่วงครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาได้เดือนหนึ่งเต็มครับ
อืมแล้วซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ซ้อมอยู่ศิริลักษณ์มวยไทยครับ
อ๋ออยู่ที่
อุดรธานี
อยู่ที่นู่นเลย
ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมมาไหมที่นู่น
ก็หลายคนอยู่ครับมวยในค่ายครับ
ก็คือพวกน้องๆในค่ายที่ช่วยกันเนาะพวกตัวใหญ่แหละ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
เข้ายี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้า
น้ำหนักปล่อยๆมามากี่กิโลครับไฟต์นี้
เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหก
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็มวยเข่าครับ
แล้วอย่างวันนี้เราเจอกับสอนขาวเคยเจอไหม
ครับ ไม่ไม่ครับ
เป็นไฟต์แรกเลย
ใช่ครับ
ได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะ
ก็ดูอยู่ครับเขา
เขาเป็นมวยสไตล์ไง
มวยเข่า
เอาเข่าเหมือนกันอีก
ครับ
แล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ สู้เขามัน
ก็สู้เข่าเลยเนาะแล้วมีอาวุธเสริมอะไรขึ้นมาไหม
ก็เดี๋ยวดูเลยทีครับ
อ๋อมีแน่นอน
ครับผม
ยังเปิดโควิดมานี่เราต่อยไปกี่ไฟต์แล้ว
ต่อยไฟหนึ่งครับ
ไฟต์หนึ่งวันนั้นไปต่อยที่
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์นะวันนั้นเราเจอกับ
ครับ แสนสิริครับ
แสนสิริเป็นไง
ชนะอยู่ครับ
ชนะเข้ามาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่วันนั้นที่ต่อยที่นู่น
ร้อยห้าสิบสามห้าสิบสี่
อืมแล้ววันนี้ก็ต่อยร้อย
ห้าสิบเก้า
ห้าเก้าก็ใหญ่ขึ้นเลย
ครับ
มีปัญหาเรื่องน้ำหนักไหมท่านี้
ไม่ครับไม่มี
คิดว่าจะเข้าไปสอบหรือไปชั่งนี่มาเกินหรือมาขาด
น่าจะเกินอยู่ครับ
ก็คือเหมือนมาวิ่งยืดกล้ามเนื้อเนาะมาออกกำลังกายยามเช้า
เกินใช่ครับเกิน
ตอนนี้ร่างกายเรากี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ก็ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะสมบูรณ์แข็งแรงไม่มีอาการบาดเจ็บ
ครับ
คือพร้อมเลยคืนนี้ อ่ะเราต่อยมวยมานี่ทั้งหมดกี่ร้อยแล้ว รวมทั้งหมดเลยประมาณ
อืม เยอะอยู่
หลักร้อยเนาะอ่ะเราคนจังหวัดอะไรครับ
ครับ จังหวัดสุรินทร์
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ครับฝากพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์พี่น้อง ทางบ้าน ทุกท่านเป็นกำลังใจครับเต็มที่ครับนี้
เต็มที่นะครับผมขอบคุณมากครับ